สวัสดีครับนี่คือรายการส่องทะลุฟ้านะครับรายการที่จะนำเอาดวงดาวนะครับมาบอกแนวทางการดำเนินชีวิตตามสูตรของอาจารย์เทพสาริกบุตรนะครับก็คือเป็นเรื่องของลัคนานะครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับอาจารย์ตุ๊กตาครับสวัสดีครับอาจารย์ตุ๊กตาครับวันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องพึ่งอาจารย์ตุ๊กตาเพราะอาจารย์บุญ
อ่าได้ค่ะ
ขาบวมมากเดินไม่ได้เลย
ขาบวมค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะช่วงนี้สงสัยจะเดินบ่อยก็เลยไปขาบวม
ค่ะ
เดี๋ยวเดือนเดือนหน้ากลับมาเดือนหน้ากลับมานะฮะ
ค่ะ สมาชิกที่รออาจารย์บุญเดือนหน้านะคะได้พบกับอาจารย์บุญแน่นอนค่ะ
เนี่ย อายุมีจริง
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 <laughs> อายุไขด้วยนะ
เรา เรานึกว่าอายุจะไม่มีจริงนึกว่าเพื่อนเราจะไม่ป่วยนะฮะเห็นบอกเดี๋ยวอัดรายการอ่าแต่อายุมีจริงก็เลยมาอัดรายการไม่ได้นะครับหลายๆคนก็บอกว่า
ค่ะ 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 รออาจารย์
รออาจารย์บุญนะอ่าจริงๆช่วงนี้แกไม่ค่อยสบายนะฮะเดี๋ยวแกก็ดีขึ้นแล้วครับ
ค่ะ
นะครับส่วนเลขเด็ดเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะอาจารย์ตุ๊กตามีแน่ๆมีแม่อาจารย์มีไหม
มีแน่ๆค่ะ
มีแน่ๆ
เดี๋ยวบอกให้เลยค่ะท้ายรายการบอกเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก ท้ายรายการเลยนะฮะ
คำนวณให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากไม่รู้ว่าจะพึ่งอะไรนะฮะต้องการเลขเด็ดไม่รู้พึ่งได้ไม่ได้ไม่รู้แต่พึ่งหลวงพ่อโสธรได้พึ่งหลวงพ่อโสธรได้นะครับรายการของเราเนี่ยก็จัดทำจัดสร้างนะฮะหลวงพ่อโสธรนะรุ่นร้อยเก้าปีกรมตำรวจนะครับเข้าพิธีทั้งหมดห้าวาระนะถ้าเกิดใครดวงไม่ดีนะครับรู้สึกขาดที่พึ่งมีเงินเท่าไหร่ไม่เป็นไรเลยนะครับมาเช่าเลยนะฮะมาเช่าบูชาได้ขาดเท่าไหร่เดี๋ยวรายการเติมให้เอง
ขอไว้ก่อน อ่า
นะ นะรายการเติมให้เพราะว่าจริงๆแล้วอะ
<laughs> อ่า ค่ะ
ช่วงนี้ดาวไม่ดีเลยอาจารย์
ดาวไม่ดีใช่ค่ะ
นะคนก็ต้องอยู่ในความลำบาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ พึ่งทางไหนไม่ได้ก็พึ่งส่องทะลุฟ้าได้
ก็เพิ่ง ส่องทะลุฟ้าได้
นะครับส่องทะลุฟ้ามีแค่พระนี่แหละครับ
เพราะมี อ่า
นะมีพระ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเราก็ตั้งใจนะครับนำพระเข้าพิธีวัดโสธรวัดไร่ขิง
อืม
นะครับวัด
อืม
บางพลี
อืม
นะวัดเอ่อเขาตะเขาวัดบ้านแหลม
อืม วัดดังๆทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์
ห้าวัด จะเรียกว่าวัดดังก็ไม่ได้ครับอาจารย์ต้องเรียกว่าเป็นวัดห้าพี่น้อง
อ๋อ อ๋อ เป็นวัดห้าพี่น้อง
อ่าที่เป็นเป็นตำนานพระลอยน้ำมา
อ
พระลอืยน้ำ
ม อืม
นะครับก็ดังนั้นเนี่ยโบราณกาลก็กล่าวกันว่าพระลอยน้ำห้าห้าวัดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ถือเป็นพระพุทธรูปประจำประเทศไทยแหละนะครับมีพระมีพุทธศาสนิกชนเนี่ยให้ความเคารพนับถือ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อันนี้ไม่ใช่สายมูนะ
อืมค่ะ
เป็นสายศรัทธา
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 เชื่อได้เลยอาจารย์บอยสายศรัทธาจริงๆค่ะ
อ่าไม่ มูเบอร์ไม่มี
ไม่มีมูค่ะ
นะครับอันนี้คนนับถือเป็นร้อยร้อยปี
ค่ะ
นะครับเศรษฐีแปดริ้วมีมหาศาลนับไม่ถ้วน
ค่ะ อ
นะนั่นศิษย์หลวงพ่อโสธรทั้งนั้น
ืม โอ้เหรอคะ
นะครับดังนั้นถ้าใครอยากเป็นเศรษฐีนี่แหละครับหลวงพ่อเศรษหลวงพ่อโสธรเนี่ยเศรษฐีตัวจริง
บูชาได้เลย
นะครับบูชาได้เลยนะครับไม่มีตังค์
ค่ะ
บอกมาปางเลยครับเดี๋ยวรายการออกให้
อ๋อเหรอคะ
อ่านะครับ
ค่ะ
แต่ที่ผมบอกว่าช่วงนี้ดาวดาวมันไม่ค่อยดีดาวเสียเยอะมากเลย
ดาวมันเสียได้ไม่ค่อยดีใช่ค่ะ
เราเริ่มต้นจากราศีพิจิกก่อนเลยครับอ่าอาจารย์ตุ๊กตาเป็นยังไง
ราศีพิจิกก่อนเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะราศีพิจิกนะคะตรงนี้เลยนะคะดาวที่อยู่ในราศีพิจิกเนี่ยมีสามดวงด้วยกันนะคะคือดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวเกตนะคะทีนี้
ครับ
ราศีพิจิกเนี่ยเจ้าเรือนคือดาวอังคารใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้อังคารเนี่ยค่ะมาอยู่ที่ราศีกรกฎทีนี้หลายคนที่ทราบหรือหลายคนที่รู้ทางโหราศาสตร์ก็จะบอกว่าเอ้ยมันอยู่ตรงนี้ค่ะอาจารย์มันมันเสียมันเป็นนิดใช่ไหมคะแต่ทีนี้อันเนี้ยก็อย่าเพิ่งใจเสียกันนะคะเพราะว่า
เป็นไงครับ ครับ เป็นนิดนี่มันเป็นยังไงมันเป็นนิดนี่มันเป็นยังไง
นิดเนี่ยคือบางทีมันอ่อนแอมันเสื่อมบางทีทำอะไรแล้วมันไม่มีแรงใช่ไหมคะทีนี้อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า
ไม่มีแรง อ๋อครับ
อ่ะอย่าเพิ่งใจเสียเพราะอันนี้คือถ้าจะบอกราศีจักรนี่คือมันคือเปลือกนอกนะคะทีนี้มาดูนวางนวางของอังคารเนี่ยมาอยู่ตรงที่ราศีสิงห์ตรงนี้
ครับ
มันได้เกณฑ์พยา
อ๋อฮะ
นะคะอังคารตรงนี้ได้เกณฑ์พยาเพราะนั้นถือว่าเมื่อได้เกณฑ์พยาอังคาร อันนี้เขาบอกเสียนอกแต่ดีในแปลว่าเสียไม่จริง
อ๋อ อ๋อ
อ่าเมื่อมันเสีย
ภายนอกภายนอกดูไม่ดีแต่ข้างในแข็งโป๊ก
ภายนอกดูไม่ดี แต่ข้างในแข็งแรงข้างนอกนี่ดูอ่อนแอจะไม่ไหวแล้วแต่ข้างในอ่ะฉันสู้ได้
อืม ครับ
ฉันเข้มแข็งนะเพราะนั้นเจ้าตัว
อืม
ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ไม่ต้องกังวลใดๆคนราศีพิจิกก็ไม่ต้องกังวลใดๆ
คนราศีพิจิกเนาะ จะไปกังวลทำไมอาจารย์
อ่า
ลาภเนี่ยนะ
ค่ะ
นะลาภเนี่ยอยู่ร่วมกับปัตตนิเลยนะ
ใช่ค่ะดาว
แล้วได้อสีติธาตุเพราะว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในราศีธาตุน้ำ
ในราศีธาตุน้ำด้วย
คนพิจิกต้องมีอะไรดีแน่อาอาจารย์ตุ๊กตาบอกหน่อยครับ
แน่นอน นะเพราะฉะนั้นเมื่อดาวลาภเนี่ยนะคะมันมาอยู่ตรงนี้นะคะร่วมกับดาวจันทร์ใช่ไหมคะแล้วก็ มันมีสี่หกอยู่ในเรือนของราศีพิจิกเนี่ยนะคะก็ถือว่าหกสี่เนี่ยมันเป็นคู่ธาตุน้ำมันเป็นคู่เสน่ห์มันเป็นคู่ที่ให้คุณด้วยนะคะรวมทั้ง สี่กับเก้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่วาทศิลป์
โอ้
อ่าสี่เก้านี่เป็นคู่วาทศิลป์ไม่เหมือนหนึ่งสี่นะ
ฮะ
หนึ่งสี่นี่คือโฆษณาประชาสัมพันธ์พูดอะไรไปแล้วคนเชื่อถือแต่สี่เก้าคู่วาทศิลป์ถามว่าดีไหมดีแต่ว่ามันมีข้อแม้อยู่นะคะว่าข้อแม้เนี่ยพวกนี้สมองจะหลวมในช่วงนี้
ดีไหม ว่า เป็นยังไงสมองหลวม
คือคือตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมได้ง่าย
อ๋อ
ถูกหลอกได้ง่ายอะไรได้ง่ายนะคะอันเนี้ยข้อดี
อ๋อ เอาอย่างนั้นอย่างนั้นเขาได้วาทศิลป์ดี
ได้วาทศิลป์ดี
อย่างนั้นคนราศีพิจิกมีโอกาสไปหลอกคนอื่นไหม
มีโอกาสไปหลอกคนอื่นไหมถ้าแบบชี้นำในทางที่ดีก็ดีค่ะแต่ทีนี้
อ๋อ
มันเป็นคู่วาทศิลป์ก็จริงแต่ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงมันเป็นเรื่องของการเชื่อง่าย
อ๋อ
เชื่อคนง่ายหรือแบบไปพูดเขาเรียกว่าพูดน้ำไหลไฟดับพูดอะไรแล้วคนเคลิ้ม ฟังเคลิ้มเชื่อตามอะไรแบบนี้รวมทั้งตัวเองด้วย
ครับ อ๋อ
ก็ ก็กับเหมือนกับว่าเชื่อหลงตัวเองได้ง่ายอะไรแบบนี้เนี่ยเขาเรียกคู่วาทศิลป์เนี่ยมีทั้งดีและทั้งเสียสี่เก้านี่นะคะ
ครับ ครับ
แต่ยังไงก็ตามสี่หกเนี่ยค่ะมันเป็นคู่เสน่ห์มันก็ยังทำให้เจ้าชะตานั้นเนี่ยถือว่ามีอะไรนะมีมีความมีความดีในตัวมีความน่ามองทำอะไรก็เหมือนจะประสบความสำเร็จได้จากความมีเสน่ห์อ่อนน้อมถ่อมตน
อ๋อ อ่อนน้อม อ่อนน้อมถ่อมตนไว้แล้วเสน่ห์จะปรากฏ
อ่า จะเสน่ห์จะปรากฏอ่าทำอะไรคนก็จะให้ความอะไรนะคะอาจารย์ให้ความช่วยเหลือทีนี้
อ่านะฮะ ช่วยเหลือ เพราะเป็นคู่สงเคราะห์ไงอาจารย์
เป็นคู่สงเคราะห์
มีคู่สงเคราะห์ห้าหกเล็งอยู่
อ่า อ่าเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไงนะคะอาจารย์บอกว่าอ่าอาจารย์บอกว่าเป็นอสีติธาตุ
ครับเป็นอสีติธาตุครับเพราะว่าดาวคู่ธาตุน้ำเนี่ยอยู่ในเรือนน้ำ
ค่ะ อ่าดาวคู่ธนะอ่า
อยู่ในราศีธาตุน้ำ
อ่าเมื่อมันเป็นอสีติธาตุเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันแรง
โอ้
แรงพอสมควรดีนะว่ามันไม่ได้อยู่ในเรือนธาตุไฟ
อ่า
ถ้ามันอยู่ในเรือนธาตุไฟนี่อสีติธาตุนี่ต้องบอกว่า ใหญ่มาจากไหน
ก็ไม่กลัว
ก็ไม่กลัวเหมือนดวงของท่านพลเอกเปรมหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์พวกนี้ท่านในดวงอสีติธาตุเลยนะคะแต่อันเนี้ย
อ่า ครับ อันนี้
ก็คือถือว่าธาตุน้ำก็ถือว่านุ่มนวลนะคะมีข้อดีมีความนุ่มนวลมีความคือจะจะเกรงกลัวใครหรือใครจะเกรงกลัวก็ยังมีความรู้สึกว่าคนที่เห็นเราเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าอ่อนอ่อนนุ่มไม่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 รุนแรงประมาณนั้นเลยนะคะ
ธาตุน้ำธาตุน้ำนุ่มนวลนุ่มนวล อ๋ออ่าไม่รุนแรงไม่รุนแรง นะครับ
ทีนี้มาดูว่าอันเนี้ยเรือนเจ้าเรือนลัคนาเนี่ยก็เจ้าชะตาในราศีพิจิกเนี่ยก็ถือว่าไม่ต้องกังวลใดๆเพราะดาวอังคารก็เสียนอกแต่ดีใน นะคะ
อย่างนั้นผมต้องบอกอีกนิดนึงครับอาจารย์
ค่ะ
พอวันที่ สิบสามพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
อ่าฮะฮะ
นะฮะดาวเจ้าเรือนตัวเขาเนี่ยดาวอังคารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมาอยู่ที่ราศีกันอาจารย์
จะมาอยู่ที่ราศีกัน
ไม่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 ตัวล่างตัวล่าง
อ่ะนี่ ตัว ตัวล่างนี่นะคะหาจะมาอยู่ที่ราศีกันนี่เลยนะคะ
ครับ อ่าเป็นเป็นมหาจักรและมนต์ด้วย
เป็นมหาจักรแล้วหม่นด้วยเพราะนั้นเนี่ย
เป็นยังไงครับ
มหาจักรก็คือต้องออกแรงนิดนึงนะคะออกแรงฟันขโมงโฉงเฉงนิดนึงมหาจักรก็คือต้องออกแรงเลยนะคะแล้วมันมนด้วยมันเหมือนคนเมาเหล้า
ครับ อืม
เอาแน่นอนไม่ได้
แต่ก็สู้
แต่ก็สู้แต่ว่าในความรู้สึกนะ เฮ้ย มันได้ไหมมันใช่ไหมมันอะไรไหมสำเร็จไหมอะไรไหมมันจะอยู่ในอาการแบบนี้แต่ยังไงก็ตามเจ้าชะตาสู้สุดฤทธิ์เพราะมันเป็นมหาจักร
อ่า อ่า
อ่านั้นถือว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เจ้าชะตาราศีพิจิกนะคะ
ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลสู้ได้เอาอยู่
แต่วันที่ยี่สิบอาจารย์
ค่ะ
ยี่สิบดาวอังคารเจ้าเรือน
ค่ะ
มาอยู่เป็นมาอยู่เป็นปะสิอาจารย์ยี่สิบ
อ่ามาอยู่เป็นประใช่ไหมคะนี่ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะมาอยู่เป็นประเมื่อมาอยู่เป็นประนะก็เรียกว่าอ่อนกำลังนิดนึงนะคะอ่อนกำลังนิดนึงวันที่ยี่สิบนะคะอ่า
อ่าเนี่ยจะอ่อนจริงวันที่ยี่สิบ
นอกจากอ่อนกำลังแล้วก็เจ้าชะตาก็ยังเอาแน่นอนไม่ได้ด้วยนะอ่อนกำลังและความเป็นป่าน่ะมันมันไม่แน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยจะมีเดี๋ยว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 อยู่เรื่อยเพราะว่ามันเป็นประ
อืม ดังนั้น ดังนั้นคนราศีพิจิกมีอะไรต้องทำให้เสร็จก่อนวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบใช่
นะก่อนวันที่ยี่สิบพฤศจิกาเนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้ใครๆจะบอกว่าโอ้ยดาวอังคารเป็นนิดไม่ดีไม่แข็งแรง แต่ต้องบอกว่าแข็งแรงครับ แข็งแรงจนถึงวันที่ยี่สิบ
อืม
นะแข็งแรงจนถึงวันที่ยี่สิบดังนั้นมีอะไรก็สู้ไปก่อนถึงวันที่ยี่สิบนี้นะนะครับครับ
ค่ะ
อ่านี่เรื่องของตัวเองละ
อ่านี่เรื่องของตัวเองละ
อ่ะเรื่องการเงินเป็นไงครับอาจารย์
มาดูการเงินมาดูกันดาวการเงินคือดาวพฤหัสค่ะอาจารย์ขาดาวพฤหัสยังอยู่ที่พฤษภ
ครับ ครับ
ยังคงที่อยู่ที่พฤษภยังพักอยู่ที่พฤษภ
ครับ
เล็งลัคนาราศีพิจิก
ครับ
นะเล็งคนลัคนาราศีพิจิก พฤหัส เล็งลัคนะคะพฤหัสเป็นกระดุมพระเท่ากับเงินเล็งตัวเองอยู่
เป็นยังไงอาจารย์
ทีนี้เมื่อเงินเล็งตัวเองอยู่เนี่ยก็แปลว่าถ้าคาดหวังสิ่งใดในเดือนพฤศจิกายนนี้อ่ะยาวๆยาวๆพฤหัสนี่ยังอยู่ราศีนี้อีกยาวๆ
ครับ
ถึงประมาณกุมภาไหมคะอาจารย์
ถึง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 เมษาเลยเหรอครับ
หาถึงประมาณกุมภาเมษาเลยนะคะก็ถือว่าเงินเนี่ยยังเล็งเจ้าชะตาอยู่สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกเพราะฉะนั้นนะคะในปีนี้ถึงถึงถึงเมษายนถ้าลัคนาราศีพิจิกยังหวังเรื่องการเงินทรัพย์สินเงินทองรายได้
ครับ
รายรับอะไรยังดีอยู่เพราะเล็งเพราะเล็งเพราะเล็งอยู่นะเพราะเล็งอยู่
ยังดีอยู่ เพราะยังมีเรื่องอยู่ อาจารย์ตอนนี้ดาวพฤหัสถอยหลัง
อ๋อตอนนี้ดาวพฤหัสถอยหลังนิดนึง
แปลว่าอะไรครับ
ทีนี้เมื่อดาวพฤหัสถอยหลังเนี่ยบางทีความเขาเรียกว่า ความรู้หรือว่า เขาเรียกความรู้ผิดชอบชั่วดีคุณธรรมจริยธรรมหรือสิ่งที่คาดหวังหรือความสำเร็จเนี่ยบางทีมันถอยหลังมาเอาเอาแน่นอนไม่ได้นะบางที
อืม
มันมันถอยหลังมันคือเหมือนเหมือนกับเดินเดินถอยหลังอะ
ครับ
ลงลงคลองไปบางทีก็สิ่งที่คาดหวังบางทีมันก็จะไม่ได้
อ๋อ
ด้วยนะคะทีนี้มันถอยหลังกี่วันคะ
ไปเอาเรื่องเก่าๆได้ไหมไปเอาเรื่องเก่าๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ไปเอางานเก่าๆไปเอาเงินเก่าๆมา
เงินเก่าๆมาใช้
เออได้เงินเก่าๆมาใช้
อ่ะได้
นะฮะยังได้อยู่
ได้ ค่ะ ได้อยู่ไปเอาเงินเก่าๆมาใช้
หรือไปเอางานที่มันหาเงินที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องเงินเก่าๆไว้อะ
อืม
นะก็ยังก็ยังได้อยู่นะ
ที่ลงทุนไว้อะไรไว้เดิมเดิมก็เอามาใช้ได้อยู่
อ่า นะก็อย่าอย่าไปทิ้งนะไปเก็บเอาเผื่อบางทีเก็บเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อ่า
อ่าอาจารย์ใช้คำดีมากเลยค่ะ
นะ
สมาชิกเข้าใจเลยนะคะก็ยังใช้ได้อยู่นะคะถือว่ายังดีอยู่นะคะก็การเงินก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะแต่ทีนี้มันมีมฤตยูนิดนึงอาจารย์ขาอยากให้อยากบอกนิดนึงทีนี้พอดีมันมีมฤตยูร่วมการเงินเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึงเพราะมฤตยูเนี่ยบางทีใช้แบบไม่คิดนะคะหมดไม่รู้ตัวก็มีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ นะ ครับ ครับ เมื่อยูเนี่ยก็พักด้วยนะ
เขาพักด้วยพักด้วยก็ยิ่งแบบ แต่เมื่อเขาพักก็อาจจะโอเคนิ่งขึ้นอ่าอาจจะนิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าในระหว่างที่ยังไม่ได้พักนะคะก็ระวังนิดนึง
นี่ มันจะดีขึ้นนะ อ่า นะครับ พักครับพักมานานแล้วครับพักมาตั้งแต่วันที่สองกันยายนแล้ว
เอาสองกันยายนแล้ว
ฮะพักมานานแล้วครับตอนนี้แปลว่าการเงินของคนราศีพิจิกดีขึ้น
อ่านะคะ อืมดีขึ้น
นะครับเพราะว่าดาว ดาวที่มารบกวนเนี่ยหมดแรงไปก่อนนะแต่ตัวเองก็หมดด้วยนะตัวเองก็หมดด้วยนะครับ
หมดแล้วอ่า ค่ะค่ะอ่ะการเงินละ
การเงิน
ต่อไปค่ะ
การงานครับอาจารย์
การงานค่ะกัมมะมาดูกันนะ
ครับ
กัมมะเป็นดาวอาทิตย์นะคะ
ครับ
กัมมะเนี่ยมาอยู่เรือนวินาศ
เป็นยังไง
ของลัคนาพิจิกเมื่อกัมมะ
เป็นนิดด้วยเป็นนิดด้วย
เป็นนิดด้วยวินาศเป็นนิดนี่
แปลว่า
เสียกับเสียมันจะเป็นดี
เหรอ
อ่าเสียกับเสียมันจะเป็นดีเมื่อวินาศเป็นนิดเนี่ยความเป็นวินาศเนี่ยมันจะความเป็นนิดเนี่ยมันจะหายไปอ่า
อ่าเป็นยังไงครับ อ๋อ
มันก็จะคงที่ทีนี้เรามาดูซิว่านวางอะนวางของดาวอาทิตย์น่ะมันดีไหม
ครับ อ๋อระหว่างของดาวอาทิตย์ไปอยู่ โอ้
นวางของดาวอาทิตย์ ไปอยู่ที่
พันธุฮะ
พันธุนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อนวางอาทิตย์ไปอยู่ที่พันธุตรงนี้เนี่ยมันไม่มีตำแหน่ง เออตรงนี้เดี๋ยวนะคะตรงนี้มันเป็นประไหมคะนี่เมื่ออาทิตย์มันเป็นประเนี่ยนวางเป็นประแปลว่าเสีย
ไม่ดี
นะคะไม่ดีเพราะ
ต้องรอวันที่
ต้องรอวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์
รอวันที่เจ็ด
รอวันที่เจ็ดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ่อเรื่องการงานเนี่ยมันเป็นวินาศมันได้สองกรณีนะคะกรณีที่หนึ่งคือวินาศเป็นนิดนึงอะความเป็นนิดมันเสียไปกับอันที่สองคือถ้าเราจะทำงานเสริมหรืองานอะไรที่มันเกี่ยวข้องหรือว่าที่มันเป็นอะไรที่ทางลับๆหรืองานไม่เปิดเผยหรืองานที่ไม่ต้องการให้ทำเสริมขึ้นมาไม่มีงานหลัก
อืม อาชีพเสริมดีกว่าอาชีพหลัก
มีอาชีพเสริมดีกว่าอ่ามันมีอาชีพหลักอยู่แล้วแต่สามารถทำอาชีพเสริมได้เพราะงานวินาศเนี่ยมัน
อืม โอ้เดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมครับคนราศีพิจิกนะฮะอาชีพเสริมหาง่ายมากเลยแต่ต้องระวังคนหลอกเท่านั้นแหละ
มันทำอาชีพเสริมได้
นะเข้าคุกไปหลายคนแล้วนะฮะครับ
<laughs> ก็ระวังก็อันนี้ก็ต้องระวังคนหลอกด้วยนะแล้วอาทิตย์นี่ก็งานเสริมถ้าจะบอกว่าเป็นงานอะไรนะก็จะเป็นพวกของที่มีประกายของส่องแสงเพชรนินจินดาอะไรพวกอย่างนี้นะคะหรืองานที่ไม่เสียหายงานที่มีเกียรติอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะค่ะอ่ะการงานไปแล้วค่ะต่อไป
ต้องระวังคนหลอกต้องระวังคนหลอก นะ ครับ คู่ครับอาจารย์คู่
คู่มาดูซิ
คู่อยู่คู่อยู่กับตัวเลย
คู่อยู่กับตัวเลยสี่ หก หก สี่ด้วย
ฮะ
ช่วงนี้ในเดือนนี้นะคะเจ้าชะตาก็จะทำไมคะมีเสน่ห์ต่อ
อืม
ต่อ
เพศตรงข้าม
เพศตรงข้ามนะคะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆด้วยนะหกสี่นี่นะคู่ธาตุน้ำด้วยนะแล้วมีเสน่ห์มากๆเลยเพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิก
ฮะ ได้ เรียกว่าได้โชคลาภจากคู่ไหม
ได้โชคลาภจากคู่ก็ได้นะเพราะคู่ติดตัวเลยได้โชคลาภจากคู่ด้วยนะคะค่ะก็ถือว่า
อ่า นะฮะ ก็คงไม่พ้นเรื่องเงินเนาะเพราะว่าเงินไปอยู่เลยเงินไปอยู่กับคู่พอดี
ไม่พ้นเรื่องเงินเพราะว่าเงิน เงินอยู่กับคู่เงินอยู่เรือนคู่
ครับนะถ้าอยากจะหาเงินเนี่ยก็หาเงินในกระเป๋าสตางค์สามีแหละครับ
นะคะ
เนี่ยคงจะหาง่ายที่สุด
ค่ะได้ค่ะนะ
นะฮะ อ่าหาเงินหาเงินในกระเป๋าสตางค์แฟน
อ่าฮะ
นะแปลว่าเดือนนี้คุณต้องเอาใจแฟนคุณให้มาก
อืม
แม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะดูแบบ อ่อนอะไรกันนะแบบไม่ไม่ไม่เสียงดังไม่หือไม่อือ
อ่า
นะ ยอมเราทุกอย่างก็อย่าได้ข่มนะครับเพราะเงินอยู่ที่เขานะ
ค่ะ เงินอยู่ที่เขา
อ่ามีอะไรก็ขอเขานะ
ค่ะนะคะ
ครับอ่าก็ครบถ้วนกันไป
ก็ครบถ้วนไปสำหรับราศีพิจิกนะคะ
ครับ นะฮะ
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง
เชิญเลยเชิญเลยครับอาจารย์ตุ๊กตา
ค่ะก่อนจบไลฟ์วันนี้นะคะอาจารย์ตุ๊กตาหรืออาจารย์ทิตาลีนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะถ้าใครต้องการที่จะดูดูดวงนะคะหรือดูไพ่ เปิดไพ่ทายใจกับอาจารย์ทิตาลีนะคะก็ติดต่อผ่านทางทางแอดมินทางรายการได้ส่องทะลุฟ้าได้แล้วก็ส่วนตัวของอาจารย์นะคะเดือนพฤศจิกายน
ส่องทะลุฟ้านี่แหละครับ
อาทิตย์หน้านี้นะคะอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะอาจารย์ทิตาลีค่ะจะไปเปิด สถานที่ ดูดวงนะคะ เปิด ไพ่ทายใจกับอาจารย์ทิตาลีเทวีโชคที่เมืองทองธานีที่อาคาร ซี สาม เมืองทองธานีนะคะสมาชิกท่านใดที่อยู่ใกล้แถวนั้นหรืออยู่ในเมืองทองธานีนะคะนะคะหรือท่านใดที่ผ่านไปแถวนั้นนะคะก็แวะนะคะ ตรวจดวงเปิดไพ่ กับอาจารย์ทิตาลีได้
มามาเจอตัวจริงครับมาเจอตัวจริงอาจารย์ได้ที่ซีสามเมืองทองธานี
เออ ที่ซีสามเมืองทองธานีแล้วอาจารย์ก็จะมีของมูด้วยค่ะอาจารย์
เอามีของมูด้วยนะ
พวกเทียนอธิษฐานธูปอธิษฐาน น้ำมันเทียนบูชาประจำวันอะไรสำหรับบูชาหน้าหน้าโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้นะคะ
อ๋อนี่สายมูตัวจริงเนาะ
สายมูตัวจริงค่ะนั้นไปพบกับอาจารย์ทิตาลีได้อาจารย์ไปเปิด
อ่า
สำนักเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ สถานที่ประจำดูดวง
อ่า ดูดูดูประจำเลยเหรอครับอาจารย์
ดูประจำเลยทุกวันเลย
อยู่ที่นั่นทุกวันเลย
อยู่ทุกวันเลยค่ะจะมาที่นี่เป็นบางเป็นบางช่วงเป็นบาง
อ๋อ เป็นช่วงที่พวกพวกผมมากันไม่ได้เนี่ยอาจารย์จะมาช่วยใช่ไหมฮะ
<laughs> มา มามาอยู่ที่ส่องทะลุฟ้าเมื่อมีรายการน้องน้องน้องติดต่อไปว่ามีสมาชิกมาหรือว่ามีถ่ายรายการหรือมีใครมาดูดวงมาเปิดมาดูดวงที่นี่ก็ก็จะมานะคะนั้นก็ตอนนี้คือไปบุก บุกอะไรเขาเรียกอะไรนะ
เมืองทองธานี
ไปเปิด
ไปเปิดไปเปิดห้องทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ไปเปิดสำนัก
นะ ไปเปิดสำนักแล้ว
<laughs> ไปเปิด
ตกลงอาจารย์อาจารย์ตุ๊กตามีสำนักเป็นของตัวเองแล้วนะ
ค่ะที่ ซี สามเมืองทองธานี
ซีสาม ครับ
ต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะมาประชาสัมพันธ์อีกค่ะเดี๋ยวเอารูปมาให้ดูเลยสถานที่เป็นยังไงตกแต่งเป็นยังไงเปิดไพ่ทายใจกับอาจารย์ทิตาลีเทวีโชค ซี สาม เมืองทองธานีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ดีค่ะ
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ นะครับเป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้วห้านิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้วห้านิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเนื้อ เนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็สิบสองนิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็ยังมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองทองนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง สิบสองนิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นเก้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีห้านิ้ว นะฮะองค์นี้องค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับสามสามเหลี่ยมสองหน้านะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะ ก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทอง ทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ